อืม เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย
แกไปขโมยมิ้นท์ในห้างยังไงล่ะ
ผมก็ผมชอบกินมิ้นท์มากเลยผมคือผมแบบเพื่อนอะผมขาดมิ้นท์ไม่ได้ผมชอบกินมิ้นท์มากๆเลย
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมกินได้กับทุกเมนูเลยนะจริง
ถ้าแกกินมิ้นท์กับทุกเมนูที่ฉันเตรียมให้ได้แล้วก็ ฉันจะปล่อยตัวนายไป
ๆโอ้ยหมูหมูอยู่แล้วแหมจะกินของฟรีด้วยยิ่งชอบยิ่งชอบ
ไปมา
เออ เออ อุ้ยรายการเกมโชว์นะ มิ้นท์กินอะไรก็อร่อยครับ ว้าว ว้าว
ใจเย็น
อืมหอมดือ อุ๊ยอ่า อิตาดากิมัส
โอ้โหมีเน้น
อื้อหืออร่อยมากเหมือนไอติมมิ้นท์เลย
ๆอ่า
มาหมูหมูอันนี้ผมบอกเลยว่าผ่านแน่นอนครับ
งั้นเมนูต่อไป
ไหนโอ้จานเปล่าใช่ไหมไม่ใช่ ว้าว
ราดมิ้นท์ด้วย
ราดมิ้น
เอ้าไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วค่อยราดเหรอ
ราดไปเลย
ราดก่อนเออ
ทำไมต้องว่าฉันด้วยเสียใจ
ขโมยมิ้นท์มาแล้วยังบ่นอีก
อะไรอืม
นั่นแหละ
อืมใจใจใจ
มันไม่พอมันไม่พอ ราดเข้าไปราดเข้าไป
อ่า
สีเหมือนลิสเตอรีน
<laughs> น้ำยาล้างปากไหมล่ะ
โอ้โหพ่อคุณ
กินแล้วปากสะอาด
ไม่ต้องแปรงฟัน อืมหวานหวานเค็มๆนะ ใช้ได้ใช้ได้ดูถือว่าผ่านถือว่าผ่านครับถือว่าผ่าน
เก็บ
ชิ้นต่อไป
มา เบอร์เกอร์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือปกติเขากินของหวานไม่ใช่เหรอ
เอาไหนบอกกินกันได้กันทุกอย่างไง
อ่าได้ได้ได้มามามา
เออ
มามาเอามาเอามาเอาช้อนส้อมมาเอ้ยได้สิเอามา
อ่ะช้อนส้อม
เฮ้ยบอกว่าอย่าหั่นราดไปเลยเออ
กินเองนะ
เฮ้ย
แดกเองนะ
ได้ยังไงในเมื่อคุณบอกว่าคุณชอบมิ้นคุณก็เออราดไปเลย
อืม
เชีย
อี
โคตรเขินเลย
อิตาดากิมา
เออ
จะกินได้ไหมวะเนี่ย
ไม่ได้การปล่อยตัวแน่นอน
เฮ้ย อันนี้ work ว่ะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
ฮะ
work อันนี้ work จริงคือรสชาติเบอร์เกอร์อันเนี้ยมันมีความเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วเราราดมิ้นท์ลงไปอ่ะกลิ่นความเป็นมิ้นท์อ่ะจะจางหน่อยแต่จะได้ความหวานจากมันเหมือนเราแบบกำลังราดซอสพริกหวานๆอ่ะใส่อีกทีหนึ่งลอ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 งคุณต้องลอง
What the fuck
เฮ้ยคุณต้องลอง
หลอกให้ฉันมากินวะเนี่ย
ชิมเยอะๆเยอะๆเยอะอีกเฮ้ยอร่อยรับประกันลองชิมลองชิม
ใช่เหรอ
เป็นไงครับ
กลิ่นมิ้นท์มันมันโดนกลบไปอะ
เออเหมือนแบบราดซอสพริกหวาน
ใช่ใช่อารมณ์เหมือนซอสพริกที่มันมีความเย็นอยู่แต่ว่ากลิ่นมิ้นท์อะ เหลือแค่นิดเดียวเลยเออ
ๆเออ
จริง
ตากล้องมาชิมไหม
อ่ะได้มา
มามาชิมครับมา
เฮ้ยมันได้จริงเหรอวะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
ฮะว่า
ไอ้ขาวๆที่เป็นหัวนี่อะไรเนี่ย
ก็แป้งไง เออ
อะ
ไอคลิปที่แล้วถ่ายกันเรายังไม่ได้ล้างเลยแม่งเลอะอยู่เนี่ย
อ๋อ
ตบดิตบดิ
อืม
ให้ดูแป้งโอ้โห
เออเอออืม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 โอ้โห
โอ้โห โอ้ เฮ้ยคุณคุณหาเรื่องเหรอ่ะเดี๋ยวได้โดนยัดข้อหาอีกคดีหนึ่งทำร้ายเจ้าหน้าที่นะ
โทษครับโทษครับ
เฮ้ยราดไปเพิ่มราดไปเพิ่ม
เฮ้ยราดเพิ่มราดเพิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่ราดนะคุณ
โอ้โห
อ่าด้วยความปราณีแค่นี้พอ้
โอ ยนี่ปานีด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห
ขายแม่งบอก work ไว้อย่างเงี้ย
เจ้าหน้าที่โดนเล่นไปสองนายแล้วไปครับเมนูต่อไปเลยวู้
อ่า
อ่ะเมนูต่อไป
เมนูต่อไปเมนูต่อไป
มา
กะเพราหมูสับ
ฮะ
ช็อกเฮียช็อกจริง
ใครว่าสรรหามากินกับมิ้นนะบอกผมที มาด้วยสปิริตของมิ้นจัดมาเอาช้อนมาครับจะโชว์ให้ดูว่ามิ้นมันกินกับทุกอย่างได้จริงๆโดนแน่เจ้าหน้าที่สองคนนะฮะอืมนี่แหละอ่า
เฮียเหมือนแบบ เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ในข้าวอ่ะ
โอ้โหดูดูนะครับดูนะครับทุกคนครับกินแล้วนะครับ
ทำไมนิ่งวะ เฮ้ย
เฮ้ยมันก็มันก็กินได้นะเหมือนคุณราดน้ำจิ้มไก่อะน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมอะไรพวกเนี้ยราดกินกับกะเพรา
หลอกเจ้าหน้าที่อีกแล้วปะเนี่ย
เออเอ้ยมันจริงๆเหมือนเบอร์เกอร์นี่แล้วอ่ะ
เฮ้ยเบอร์เกอร์เมื่อกี้ก็ไม่เห็นอร่อยเลย
เออ หลอกเจ้าหน้าที่อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมันกินได้จริงๆอันนี้อันนี้ผมยังถือว่าให้ผ่านอยู่แต่แค่อาจจะมีความเย็นกับกลิ่นมิ้นท์โผล่มาเบาๆอ่ะ
ได้จริงเหรอ
ไหนไหนเคนนี่ไปสิคนชอบกินกะเพรา
มามาชิมสิ มาชิมด้วยครับ
คนชอบกินกะเพราไปสิ
นี่ผม
ไม่ต้องราดเพิ่ม <laughs> ไม่ต้องราดเพิ่มขอแค่นี้พอ
ไอ้นี่มันรู้ทัน
บอกแล้วมันเหมือนแบบใครเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะใส่ไปในข้าวอ่ะ อ่ะจิม
อ่ะชิมครับ เป็นไงครับรสชาติ
อืมอร่อย
อร่อย
ไปเมนูต่อไป ไปผ่านก็ได้
เดี๋ยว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 
ผ่านไหม
ผ่านก็ผ่านนะ
เฮ้ย
เฮ้ยผ่าน
ผ่านแต่ไม่อร่อยอะอย่าอย่าเลย
อ๋อผ่านไปเลย
ผ่านไปเลย
ไปครับ
อ่ะ
เมนูต่อไป เมนูต่อไป
ขอนอกเรื่องนะครับ นี่คือมิ้นท์ใช่ไหม
อืม อืม
ใช่ครับ
<laughs> เหมือนเลย
เฮ้ยอีนี่
เหมือนสุด
For cleaner teeth
อีเลว
รสมิ้นท์รสเดียวกันเลย
เจ้า ไม่ใช่คนละอัน
อ่ะ ชิ้นต่อไป
ฮะ มะม่วง ใครมันสรรหาให้มากินบอกผมดี ว้าว
ซอสที่เนี่ย ไว้จิ้ม แล้วก็กิน อืม อร่อยนะครับอืม ใครเขากินกันซอสพวกนี้ เออ
เออ อะไรกันเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเราไว้กินกันเอง
คุณนี่มันชั่วร้ายจริงๆ
ส่วนนาย ต้องผสมกัน อ่า
โอ้โห
มิ้น
ๆเชี
อะไรเนี่
ย
ยอ้า
น้ำยาบ้วนปากกับมะม่วงดิบ
ใครมันสรรหาให้กินบอกที
เดี๋ยวเรากินอันนี้ต่อ อร่อย
ไม่กินอันนี้หน่อยเหรอครับ
เอ้ยไม่กินไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเนาะ
เออ อ่ะเอาวะ นี่
อืม
หยดติ่งๆเป็นไง ชิมอีกรอบ
เฮ้ย
เปรี้ยวปากอันนี้แบบอื้อหือเย็นปากปากสะอาด อืมกรุบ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  <laughs> ไหนบอกกินได้ทุกอย่างไง
เอาจริงอันนี้ก็ผ่านนะก็กินได้อยู่
อ้าว
ไม่ได้แย่เหมือนจิ้มกับน้ำตาลอะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ไม่ค่อยหวานแต่ว่าเย็นปากมากกว่า
ว้าว
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าก็
อย่าหาทำเลย
อย่าหาทำดีกว่า ถือว่าผ่านแต่อย่าหาทำ
แล้วก็ต่อกันด้วยเมนูต่อไป
อะไรนะ อะ อะ ถามจริง คิดอะไรวะเนี่ย อ้าวไม่ได้
รอบเนี้ย เจ้าหน้าที่จะไม่ขอชิมนะ
ไอ้ยน้ำมันชิมด้วยอยู่เป็นเพื่อน
ไม่ไม่เอา
ต้องมาแล้ว
ไม่ได้
ไอ้
ปลาแมคเคอเรลในซอส มิ้นท์
สรรหากินลูกทีนี้เหลือเกิน
เฮ้ยทำร้ายเจ้าหน้าที่เหรอ
เอ้ย
เปล่า
โดนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเปล่า
ข้อหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
หนึ่ง
เราได้มีถ้วยที่มีมิ้นท์ไว้อยู่แล้ว สีแดงเราไม่ชอบเราชอบสีฟ้า
อืม
โอ้ Damn
ปลาหรือขี้ครับเนี่ย
Damn
ด้วยความที่เราเสียดายซอสมะม่วง
พอเถิด
โอ
พอ้ อ่า อิว อ้า
Oh my god มึงทำร้ายจิตใจกูอะ เหี้ยคืนไม่ได้สักลูก
สีสีเป็นสีเขียว
เฮีย
เป็นสีเขียว
เชี่ย
ปลาหรือขี้บอกฉันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาชูใหม่ เชี่ย
อิว ไม่เอาได้ไหม อือหือ
อร่อย
อย่าหาทำ ปลากระป๋องมันเค็มๆใช่ไหมแล้วมีมะเขือเทศอ่ะแล้วมันมีความหวานประหลาดประหลาดโผล่เข้ามาแล้วมีกลิ่น มีกลิ่นหอมๆนิดนึง แล้วก็มีความเย็นโผล่มาไม่มีอะไรเข้ากันเลยอ่ะมามานี่มามาชิมไป
ไม่ไม่
มา
ไปเลยไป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 
เอามาชิม โอ้โห้
โอ
อือห
โอ้โหื
อ
ชิต แมว
ทำไมเราต้องไปทรมานตัวเองกันด้วย
รสชาตินะ
เลวร้ายมาก
เหมือนคุณทำยาสีฟันคอเกตตกลงไปในปากกระป๋อง อ้าว
ไปเมนูต่อไปกันเลยครับ ไปเลย
ส่วนตัวชอบกินอาหารเมนูอะไร
หม่าล่าครับ ฮะ จริงจัง จริงจัง อะไรเนี่ย ใครมันสรรหาอย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะ แม่งเครียดเลย
ราดเข้าไป เคลือบให้มันหมด
อือหือ กินแล้วนะครับ
อ้าวตายยังตายยังเนี่ยเฮ้ยยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยคุณ คุณ
เออ เออเออ รสชาติแบบ อ่ะ คล้ายๆเบอร์เกอร์แล้วกัน เหมือนน้ำจิ้มไก่อ่ะ ผ่านแต่อย่าหาทำ
และเมนูต่อไป
โจ๊กนั่นเอง
เขาดู happy เป็นผิดปกตินะแสดงว่าชอบ
นั่นน่ะสิ แสดงว่าชอบกินโจ๊กกับมิ้นท์
อันเนี้ยน่าจะดูเป็นอันที่ปกติสุดแล้ว หรือเปล่า ทีมงานครับไปไปต้มให้หน่อยครับ
ราดแล้วค่อยตักให้หมดเออ
อืม โอ้โหร้อนเลยฮะดู
พร้อมยัง อ่ามีเป่าเป่า
กินแล้วนะครับ มันก็คือมันเป็นข้าวต้มหวานๆน่ะ เออ มันคือมันพอทนกินได้อ่ะ
อ๋อพอเรากินได้
เออแต่แต่ก็อย่าหาทำ ก็ถือว่าผ่านแล้วกัน
อยากได้ของหวานบ้างไหม
เออเออเออ
อ่ะงั้นจัดไป
เอามามา ว้าว เค้กอ่านี
แหมทีนี้ราดเยอะเชียวนะของหวาน
่ ใครเขากินแต่ของคาวกันนะพอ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 
นี
โอ่้ยเลอะโต๊ะไปแล้วพวกคุณ เดี๋ยวนะครับ อืม อืม อร่อย
ตั้งแต่ที่ทานมานี่ชอบอะไรมากสุด
อีเนี่ยแหละ มันดูเป็นของกินได้สุดแล้ว
<laughs>
อร่อยขอเบิ้ลอีกรอบ
ไอ้
ของเขาดีจริง อืม รอบนี้ครับ อร่อย เหมาะเข้ากันจริงๆ คือมันมีความหวานช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วมีความหวานของมิ้นท์ตบท้าย แล้วมีกลิ่น กลิ่นและความเย็นของมิ้นท์มาแบบค่อยๆจางๆออกมาในปาก อันนี้ถือว่าผ่านครับ อร่อยมากครับ
ไปเมนูต่อไป
เป็นต่อไป
นี่
ว้าว
มาทำอาหารโชว์ด้านหน้าด้วย เราจะมาทำเมนูให้คุณสงกรานต์กินนะครับ แล้วเมนูที่เชฟจะทำให้กินนั้นก็คือ
ไหน ก็คือ
ไข่เจียว
ฮะ ไข่เจียว
ใช่แล้วไข่เจียว อ่ะนะหนึ่งสอง
โน
โช โอ
ตอกไข่มือเดียว พระเจ้า
โอมากาเสะไงน้องๆ เออ ต่อมา
ไหน ฮะ
ส่วนผสมพิเศษของเราในวันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไม่เอานะ ไม่เอา
นี่ใส่เข้าไป
อี เราจะก็จะรอดแล้วนะ
โอมากาเสะ ฮ่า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 เห็นไหม ไข่เจียวมิ้นท์
อิว
เพิ่มความอร่อยด้วยแม็กกี้
โอ้โห
เอาชอบมิ้นท์กับแม็กกี้ไม่ใช่เหรอ อ่า ใส่เข้าไป เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็เทน้ำมันรอ
ไม่
ให้มันร้อน
เราจะไม่ เราจะไม่มองมัน
อ่า ดูนี่ ดูนี่ ไข่เจียว
อี อย่าหาทำ บอกแค่นี้ว่าอย่าหาทำ
หืมเชี่ย
ไงฟันทอด โอ้โหเอ้ยสีนรกมากอ่ะ สีนรกมากอ่ะ
เฮ้ยกินเหมือนโรตีสายไหมเลยอ่ะ
เออ
เหมือนไหมเหมือนไหม
กินมันไอ้ไม่กินเหมือนไอ้นี่ เออกินเหมือนโรตีใส่ไข่อ่ะ
โอ้
กินมันคือโรตีใส่ไข่อ่ะ
เฮ้ยไข่บางอะทอดยากจัง
โอ้เอี้ยว
<laughs> นี่ โอมากาเซโต้ง หอมใช้ได้เลยนะเนี่ย
เออกินเหมือนโรตีใส่ไข่จริงอะ
รสชาติอาจจะเหมือนโรตีก็ได้นะใครจะไปรู้ เรามาเสิร์ฟคุณ ลูกค้าโอมากาเสะกัน มันต้องใช้พลัง ในการทำอาหารมากโอ้
ไข่เอเลี่ยนชัดๆไข่เอเลี่ยน
แล้วเราก็เสร็จกันแล้วนะครับกับไข่เจียวโอมากาเสะอ่ามิ้นนะครับ
เสิร์ฟไม่ได้
อ่า หน้าตาเป็นยังไงครับน่ากินใช่ไหมล่ะอ่าลองชิมเปล่าๆก่อนมันคือสุดยอดเมนูที่เชฟโอมากาเสะคิดค้นขึ้นเองเลยนะไม่มีใครเคยทำในโลกนี้แน่นอน
งั้นเชฟกินก่อนเลยครับ
เฮ้ยลูกค้าต้องกินก่อนเดี๋ยวเชฟกินทีหลัง
เชฟเชฟ เชฟกินก่อนเลยครับ
ไข่สุกก่อนหรือยังเหอะ
สุกแล้วเออ
กินแล้วนะครับ
ไม่สุกดีวันนี้วันอะไร
วันนี้วัน จันทร์ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อย่าหาทำเลย ไม่ผ่าน
เฮ้ย
ไม่ผ่าน
ไหนชิมสิ ไหน
รสชาติมันเหมือนแบบ โรตีอ่ะใส่ไข่แต่มันมีกลิ่นมิ้นท์ขึ้นมาด้วยอ่ะ กลิ่นมิ้นท์แล้วเย็นๆนะ ไม่ผ่าน
รสชาติเหมือนโรตีจริงๆ
เฮ้ยมีอะไรอยากจะเสนอ
หืม
ไข่เจียวต้องกินคู่กับซอสพริกไปเอาซอสพริกมาดิ
เฮ้ยอ่า
<coughs> เห็นแล้วจะอ้วก
ดูดู อ่า <laughs> ตายตาย อืม อร่อยนะ
นี่คุณหลอกดาววะเนี่ย
เฮ้ยจิ้มซอสพริกอร่อยนะอ่ะชิมดู
อืม
อร่อย
ก็ไม่ได้แย่นี่กินนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แต่มันก็ไม่โอเคอยู่ดีอ่ะ
<laughs>
มันก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่โอเคอ่ะ
ก็จบไปแล้วกับเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้
เย้จบสักทีนี่มันนรกอะไรกัน
เชฟขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ้าวเชฟ ไปไหนอะเชฟ
ปิดคลิปเลย
ไปไปไปปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปด้วยพูดปิดคลิปหน่อยดิ
ไปซะแล้ว อ่ะเป็นคลิปเลยเหรอ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ทำไข่เจียวมิ้นท์เมื่อไหร่ก็ได้คุณอยากกินนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบกินมิ้นท์นะก็ต้องอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะเราคือทีมเดียวกันอ่า สำหรับวันนี้ผมคงขอตัว ไปเคลียร์เมนูมิ้นท์ทั้งหมดด้วยก่อนนะครับโอ้ไม่รู้วันนี้จะหมดไหมเนี่ย สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยาสีฟันยาสีฟัน
อย่าลืม อย่าลืมกินยาสีฟันกันนะอ่า